กราบสวัสดีชาวบ้านทุกท่านนะครับผมตอนนี้พวกเราก็อยู่กันในหมู่บ้าน APALAJOW มีชาวบ้านบอกว่าพี่ครับพี่ใช้ perk อะไรบ้างครับผมอยากรู้จังเลยว่าในหน้า perk ที่พี่เตรียมไว้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมขออธิบาย perk ของ Survivor ก่อนนะครับผมว่ามันมีอะไรที่มันสำคัญบ้างพูดเหมือนจะบอก perk หันไม่ได้บอกนะบอกแค่ perk sur นะครับ369คืออะไรไปดูในคลิปที่แล้วก็ได้นะครับผมแต่ว่าดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับแล้วไปดูคลิปที่แล้วแล้วกลับมาดูคลิปนี้ใหม่นะครับปั๊มวิวกันหน่อยนะครับปั๊มวิวกันหน่อยทุกคน โอเคสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับมี3นะครับผมหลังจากที่ประตูเปิดแล้วเราจะวิ่งไวขึ้นนะครับในแรงหลังๆเขาจะจุดเครื่องกันเป็นเขาจะรอเพื่อนล้มก่อนแล้วค่อยจุดสำคัญมากและสำคัญที่สุดนะครับซึ่งยังไงยังไงก็ต้องออกมานะครับผมยกเว้นซะว่าหนูเล่นเป็นทีม4คนแล้วรู้ว่าอ๋อคนนี้ไม่ได้จุกอยู่แล้วคุยกันใน Discord หรืออะไรเงี้ยว่าเราไม่ได้จุกอยู่จุดเลยอะไรเงี้ยนะครับถึงจะไม่ต้องออกมาก็ได้นะครับผมนะ3ต่อไปเป็น6นะครับผม6คือช่วยเพื่อนจากเก้าอี้เพื่อนจะเป็นอมตะหรือว่าโดนตียังไงยังไงก็ไม่ล้มนะครับผมจนกว่าจะครบเวลาที่กำหนดนะครับผมนะข้ามหน้าต่างวิ่งไวนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วแต่ว่าคุณจะอัพไปทางไหนบ้างนะครับมีส่วนใหญ่ที่ใช้กันคือ36แล้วก็39นะครับแล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นกิ่งก้านสาขาที่จะต้องอัพและสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนเล่น solo player และสำคัญกว่า369ก็คือไอ้นี่ครับ อัพเสียค่าอัพแค่5จาก120นะครับ ผมขอร้องนะใครที่เล่น solo player หรือเล่นไม่ครบ4คนเล่นกับเพื่อนอีก2คนเป็น3คนแล้วสุ่มอีก1คนนะ ผมขอร้องนะครับกราบตีนก็ได้นะครับอัพไอ้นี่มาให้หน่อยนะครับมันใช้แค่5แต้มจริงหนูไม่ได้อัพสายบนก็จริงแต่ถ้าเกิดหนูอัพไอ้นี่มาเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนที่นั่งเก้าอี้เวลาเรานั่งเก้าอี้เราจะเห็นคนรอบๆตัวว่าใครจะเป็นคนไปช่วยใครจะปั่นไฟใครอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่ง ขอร้องละ อัพมานะครับผมอัพมาไม่ใช่อัพยานะครับ รองลงมาคือเจ้านี่ครับคือเราล้มแล้วสามารถลุกเองได้1ครั้งนะครับซึ่ง ผมว่าคงไม่มีใครไม่เอาไปหรอกมั้ง น่าจะแหละนะซึ่งเอาไป combo กับไอความสามารถเจ้านี่ได้ที่เวลาเราเล่นนาอิบหรือตัวอะไรที่บาดเจ็บแล้วลุกช้าก็สามารถใช้ให้ตัวเองลุกไวขึ้นนะครับแล้วตาไหนที่ผมรู้สึกว่าผมแบบว่าหิวตีนวัยรุ่นจัดๆผมจะเอาไอ้นี่ไปนะครับที่ใช้ stun หัว hunter แล้ว hunter จะปวดหัวนานมากจนถึงต้องไปกินพาราถึงจะหายปวดนะครับซึ่ง นานขึ้น 20% เน้นจุกนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ได้จุกมันก็จะแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับก็แล้วแต่คนว่าจะเอามาใช้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ได้สำคัญมากนะครับไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่ว่าที่ส่วนใหญ่ผมเอาไปหลายต่อหลายครั้งเพราะว่าผมหิวตีนวัยรุ่นจริงๆนะครับผม หรือจะเอาความสามารถนี้มาก็ได้นะครับความเร็วในการดิ้นเวลาเราโดน hunter อุ้มเนี่ยไวขึ้นนะครับซึ่ง โอกาสได้ใช้ก็ไม่เยอะมากก็คือว่าแทบจะ ยากแหละที่ hunter จะอุ้มเราแล้วหลุดนะครับ มาต่อไปเป็นความสามารถที่ผมคิดว่า สำหรับใครที่จุกไม่เก่งแล้วก็เป็นร่างถูกสาปนะครับหรือว่าจะโดนไล่คนแรกทุกตาผมแนะนำให้เอาไอ้เจ้านี่มา ความสามารถในการโดนแขวนเก้าอี้แล้วนานนานกว่าจะตายน้ำจะไหลช้ามากนะครับผมยิ่ง hunter ไม่ได้เอาร่างขวาของเขามานะครับมันจะยิ่งอยู่นานนะครับยิ่งอยู่นานยิ่งเมื่อยขานะครับผมมาเสริมทีหลังนะครับผมคือความสามารถนี้มันจะได้ใช้อย่างมากในด่านกว้างๆนะครับด่านกว้างคือด่านไหนบ้างด่านกว้างคือด่านที่ไม่ใช่ด่านโบสถ์สีชาติแล้วก็ด่าน โรงงานผลิตเรือดำน้ำนะครับผมนอกนั้นใช่หมดเลยนั่นคือด่านกว้างหมดเลยนะครับซึ่งในด่านยิ่งกว้างแล้วเพื่อนที่เราเล่นด้วยยิ่งแรงต่ำนะครับผมเขาจะมาช่วยไม่ทัน เข้าใจไหมแบบว่าคนที่มาช่วยเขาจะออกตัวช้านะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาความสามารถนี้ไปจะทำให้เขามาช่วยทัน phase ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าหนูยังแรงไม่ถึงช้างแล้วก็เจอด่านกว้างผมแนะนำว่าให้เอาไอ้นี่มาเพื่อนที่มาช่วยออกตัวช้าก็ตามจะมาช่วยทัน phase และเกมจะชนะง่ายขึ้นนะครับและสุดท้ายและท้ายสุดนะครับที่ผมคิดว่ามันสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากจะเล่นลีลาแบบว่าอยากลองอัพ perk ไปเรื่อยๆดูนะครับที่ผมรู้สึกว่าจำเป็นจริงๆน่าจะเป็นไอ้เจ้านี่นะครับผมที่บางคนอยากอัพแบบ3 6แล้วก็อยากจะมี9ติดมานิดหน่อยนะครับผมก็เอา Knee Jerk Reflex มานะครับที่ข้ามแผ่นไม้แล้ววิ่งไว การข้ามแผ่นไม้วิ่งไวข้ามหน้าต่างวิ่งไวนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้มันคือการที่เราจะเปลี่ยนจุดจุกสมมติว่าจุดนั้นมีไม้3แผ่น ไม้3แผ่นเราใช้ไม้ไปแล้วแผ่นหนึ่งหรือ2แผ่นแล้วมันเหลือไม้อีกแผ่นเดียวที่ hunter ทำลายเสร็จปุ๊บ เราจะต้องหนีไปที่อื่นแล้วเราสามารถกระโดดข้ามแผ่นไม้แผ่นนั้นเพื่อไปจุดจุกอื่นได้อันนี้คือความสำคัญของ ข้ามแผ่นไม้และข้ามหน้าต่างวิ่งไวนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมแล้วมาดูกันว่าผม ใช้อะไรบ้างที่ผมตั้งค่าคีย์ลัดไว้นะครับนี่เลย36 speed ที่เราบอกกันเมื่อกี้นะครับเห็นไหมว่าผมจะเอา2อันนี้มาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างไอ้นี่ก็เลยอาจจะจำเป็นนะครับและไอ้นี่คือเราเล่น solo player เราเล่น solo player อยู่แล้วนะครับผมมันก็เลย จำเป็นจะต้องใช้เพราะผมไม่อยากจะให้เพื่อนที่มาสุ่มกับผมเขาลำบากนะครับต่อไปเป็น36เก้าอี้นะครับ36เก้าอี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้ในกรณีที่ผมเล่นตัว ที่ผมคิดว่าใช้จุกแล้วมันยากครับอย่างเช่นตัวตาบอดตัว mechanic หรือตัวอะไรก็ตามที่ผมมั่นใจ 100% ว่าถ้าโดนไล่คนแรกตายแน่นอนอ่ะผมจะเอา36เก้าอี้มาเพราะเราจะไม่เป็นภาระของลูกหลานเนี่ยเพราะว่าเก้าอี้จะนับถอยหลัง ไวช้าลง นับถอยหลังช้าลงนะครับนับถอยหลังช้าลงทำให้เราตายช้าลงเพื่อจะมีเวลาในการปั่นไฟมากขึ้นนะครับแล้วก็เอาไอ้นี่มาหน่อยๆนึงนะครับผมคือแอบหวังว่า hunter จะไปไล่เพื่อนต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้ลุกได้ไวขึ้นนะครับต่อไปครับผม36เหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้เป็นแผ่นไม้นะครับผมจะชอบหยิบมาใช้ตอนที่ผมเล่นตัวMy Eye หรือว่าตัวอะไรก็ตามในตาที่ผมรู้สึกคันไม้คันมืออยากจะเอาเลือดหัว hunter ออกมานะครับส่วนไอ้เจ้าเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นอันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยแต่ผมเอาเป็นอันนี้เพราะว่าเวลาที่เล่นคนเดียวบางทีผมไม่รู้ว่า hunter มันไล่ใครอยู่หรือเปล่า หรือมันไม่ได้ไล่แต่ส่วนใหญ่แล้วในเหตุการณ์จริงๆ hunter จะไล่คนสุดท้ายแล้วก็จุดแล้วก็หนีกันนะครับซึ่งอันนี้สามารถเปลี่ยนแบบนี้ได้นะอันนี้มีประโยชน์กว่านะครับต่อไปเป็น39นั่งเก้าอี้นานนะก็จะเห็นว่ามันก็มีแค่ pattern เดิมๆครับผมที่ผมใช้นะแล้วก็ แค่หยิบ ไอ้เจ้านั่งเก้าอี้นานมาแล้วก็หยิบ คลานไวมานะครับผมอันนี้ผมหยิบมาเพราะว่ามันเหลือ5แต้มไม่รู้จะหยิบอะไรมาดีนะครับที่มันรู้สึกจะมีประโยชน์ที่สุดผมก็เลยหยิบไอ้นี่มาแทนเพราะว่าเราไม่รู้ว่า เพื่อนของเราที่อยู่ใกล้ๆเขาจะวิ่งไปทางไหนกันแน่เพราะว่าผมเล่นคนเดียวไงก็ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นคนเดียวคือ information ครับหรือข้อมูลจำเป็นจริงๆนะครับต่อไปก็เหมือนเดิมครับผม39แต่ก็เป็นแผ่นไม้แทนนะครับผมนะจะเห็นว่าผมเอาสองเนี้ยมาตลอดนะครับผม แนะนำว่าเอามาเถอะขอร้องนะไอเนี้ยโดยเฉพาะไอเนี้ยเอามาเถอะต่อไปนะครับผมเป็น perk นาอิบนะครับผมจะเอาไอ้เจ้านี่มานะครับเป็นเพราะว่านาอิบเวลาโดนตีอ่ะจะ ฮิวช้านะครับจะโดนฮิวช้าจะฮิวตัวเองช้านะครับผมจะใช้ perk ชุดนี้กับนาอิบ แพทริเซีย แล้วก็ บางทีอาจจะใช้กับน้ำหอมแต่บางทีก็ไม่ได้ใช้นะเพราะผมเล่นน้ำหอมแล้วเนี่ยผม เชื่อว่าผมแทบจะไม่โดน damage เลยเนี่ยเพราะผมน้ำหอมโคตรเทพไง โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการอัพ perk แต่ละทางแต่ละ อันนะครับผมถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ติดใจสงสัยนะครับพิมพ์ถามมาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะให้ชาวบ้านที่ช่ำชองมาช่วยกันตอบนะครับผมถ้าเกิดว่าชาวบ้านของเราตอบแล้วยังไม่กระจ่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ชาวบ้านคนอื่นมาช่วยกันตอบนะครับ <laughs> จิตใจจะไม่ทำอะไรเองเลยเหรอเดี๋ยวผมจะไปช่วยตอบให้ด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะไป ลงแรงให้ดูแล้วกันว่าผมใช้อะไรแต่ส่วนใหญ่แล้วหรือเกือบทั้งหมดแล้วผมใช้แค่36นะครับที่เหลือก็แล้วแต่สถานการณ์ว่าผมใช้36อะไรนะครับโอเค มาดูกันนะครับว่าเราจะใช้ความสามารถอะไรดีด่านนี้เป็นด่านที่แคบนะครับมีตัวช่วยแล้วหรือยังยังไม่มีเราก็ต้องเล่นตัวช่วยนะครับอย่างนาอิบนะครับ โอเคมีต้นเรือแล้วไม่ต้องเอาละโอเคงั้นผมจะเล่นตัว อีไลบวกกับความสามารถในการใช้แผ่นไม้สตันหัวอย่างยาวนานมาแล้วกันนะครับ เพราะว่าด่านนี้เป็นด่านแคบแล้วผมรู้เรื่องด่านนี้เป็นแทบจะอย่างดีว่าตรงไหนมีแผ่นไม้บ้าง การเอาสตันแผ่นไม้สตันหัวนานมาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากๆเลยถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามีแผ่นไม้ตรงไหนบ้างแล้วเราจะวิ่งเข้าไปใช้งานได้นะครับเก็บ ปิ้ว ผมจะอยู่ตรงกลางกันแล้วกันเพราะว่า hunter เขาชอบไล่ตรงกลางก่อนเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะครับด่านนี้ปกติเลย คือไม่ว่าจะเกิดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นยังไงก็ต้องมาไล่ตรงกลางนะครับเพราะว่าตรงกลางจะมี sur เกิดแน่นอนหนึ่งคนซึ่งเป็นผมนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ไล่ปุ๊บความสามารถที่ผมเอามาเกี่ยวกับแผ่นไม้ก็อาจจะไม่ได้ใช้หรืออาจจะได้ใช้ที่ผมชอบแผ่นไม้ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนวิ่งหนีมาแล้วเราดักแผ่นไม้เพื่อนอ่ะ อย่างน้อยเราจะได้ใช้ความสามารถชิ้นนั้นที่เอามานะครับ ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันโอเคน้องแมลงบอก อยู่ตรงโน้นนะครับอยู่ตรงบ้านเล็กเดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมได้ใช้ครบหรือเปล่า3ที่เอามาถ้าเราโดนไล่ไม้สุดท้าย3จำเป็นมากนะครับ6นะครับ ถ้าเกิดไปช่วยเพื่อนนะครับผม1ใน2ครั้งนะครับผมแล้วเพื่อนโดนตีในระหว่างนั้นจะถือว่าได้ใช้6นะครับแต่ถึงเพื่อนไม่โดนตีก็เพื่อความอุ่นใจอ่ะนะครับผมก็ถือว่าได้ใช้6และก็ที่ผมเอามาเพิ่มก็คือสตันแผ่นไม้อย่างยาวนานนะครับ แต่ว่า hunter ตัวนี้ ถ้าเกิดความสามารถปลดล็อกแล้วอะไม่ควรจะไปดักเอาแผ่นไม้ยัดหัวเขาเข้าใจไหมคือ มีโอกาสมากๆที่เขาจะ ฆ่าเราอะโอเคเพื่อนวิ่งไปเลยเอาไม่วิ่งเข้าแผ่นไม้อีกจบไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย ไล่ผมแล้วไล่ผมแล้วไล่ผมแล้วหัวแตกสวยไหมสวยหรือเปล่าสวยไม่สวยพูดทุกคนสวยไม่สวยพูดโอ้โหโคตรนานอะกว่าเขาจะเดินต่ออะเอาจริงปะ โหเกือบแล้วอันนี้เดียวเองอะ จบ จบ เกือบแล้ว นิดเดียวเองเดินผ่านแล้วก็ตัดหัวโอ้โหรู้ดีรู้ดี รู้ดีเกินรู้ดี มันอยู่มานานนะแต่ว่าเขายังไม่ปลดล็อกความสามารถในการพุ่งจรวดนะครับก็ไม่ต้องกลัวเขาหรอกจริงๆโจ๊กอะถ้ายังไม่ปลดล็อกความสามารถในการพุ่งจรวดก็ สบายสบายโอเคเขามัดจรวดแล้วต้องระวังนะตอนนี้ ผมได้ใช้ความสามารถในการเอาแผ่นไม้สตันหัว2รอบผมว่าก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพับแผ่นไม้อันนี้ไปก่อนเลยนะครับพับก่อนไม่รอแล้วเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาพุ่งอ่ะเราจะโดน damage นะครับ โอเค แล้วผมจะวนรอบนึงแล้วก็ออกมาใช้แผ่นไม้แผ่นซ้ายมือนี้นะครับคือด่านนี้ผมรู้ดีเกือบจะหมดแล้วว่าแผ่นไม้มันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้อ่ะ โอเควนได้อีกรอบนึง เราจะใช้ตรงไหนยังไงนะครับผมก็เลยเอาความสามารถนี้มานะครับ โอเคยังวนได้อีกรอบหรือเปล่าดูก่อนนะ คำนวณระยะทางให้ถูกนะครับโอเคยังได้อีกรอบนึงอยู่โอเคไม่วน <laughs> Hunter ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจขอโทษโอ้ยข้ามช้าเฉยโอเคต้องมาเล่นอันนี้แล้วไม่ทันแล้วเนี่ย มาเร็วค่ะ พุ่งเฉยโอเคนก นก <gasps> ไม่ทันนะนกไม่ทันนะโดสเตเฮ้ยโอเคนก <gasps> ถ้าเกิดเมื่อกี้นกทันนี่คือสวยงามมากเลยอ่ะแบบว่าคือลือแบบเบิ่มๆเลยอ่ะ ตอนแรกผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าเขาได้ขันหัวจรวดไว้หรือเปล่าวะหรือว่าเขาขันแค่ท้ายจรวดคือเขาไม่ยอมพุ่งอ่ะความจริงเราวนไอเนี่ย2รอบต้องพุ่งแล้วนะแต่ไม่ยอมพุ่ง ก็เลยสงสัยว่าเอ้ยหรือว่าเขาไม่ได้ขันหัวจรวดนะหรือว่าเขาหันว่าขัน เอ้า สวยเพื่อนสวยก็ได้สวยก็ดี สวย ขอบคุณค่ะเพื่อนจ๋าอีกเครื่องเดียวลูกอีกเครื่องเดียวค่ะเดี๋ยวผมจะใช้แผ่นไม้กับสตันหัวนะ โอเคไม่ใช่ใช้แล้วล่ะ <laughs> ไม่ได้ใช้แล้วล่ะ ช่วยดูวิดูบูไปโลด ก็ ประมาณนี้นะอันนี้คือได้ใช้3นะครับคือเราจะหายบาดเจ็บตอนท้าย hunter จะพุ่งมาใส่เราแล้วเราไม่เป็นอะไร เนี่ย ถ้าต้นเรือไม่ได้อัพ3ไว้เนี่ยเมื่อกี้โดนพุ่งใส่ก็ล้มแล้วนะครับ สำหรับตัวโจ๊กนะแผ่นไม้ก็ได้ใช้3ได้ใช้6ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร แต่ถ้าตอนนี้เอา39แผ่นไม้มาเนี่ยคือจะบอกได้เลยว่าครบเครื่องนะครับ นะ ถ้าเป็นยำหรือเป็นส้มตำนี่บอกได้เลยว่าปากเบิร์นหมดเลยครับผมนะครบเครื่องนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ perk ที่ผมอัพมานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ ลองไป edit เอาเองก็ได้แต่อันที่ผมรู้สึกว่ามันหลุด <laughs> อันที่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญเนี่ยมันก็เป็นแค่ประมาณที่ผมเล่าไปนะครับว่ามีอะไรบ้างก็อยากจะใช้อันไหนก็ลองเลยครับ แล้วเราจะเจอ perk ที่เข้ามือเราในด่านนั้นในตัวละครนั้นๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรไปไม่มากก็มากจากคลิปนี้นะครับผมก็ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ช่วยเช็คนิดนึงว่าข้างล่างที่เป็นปุ่มเครื่องหมายนิ้วโป้งกดกันหรือยังนะครับผมถ้าเกิดกดแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับและใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe มาเป็นชาวบ้านด้วยกันก็ ยินดีต้อนรับมาเป็นชาวบ้านด้วยกันกด Subscribe เลยนะครับสำหรับวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรละถ้าเกิดว่าผมจะอัพคลิปอะไรคลิปต่อไปกดกระดิ่งกันไว้มันจะแจ้งเตือนนะครับลาไปก่อน
It's all about humanity. About humanity. About. It's all about humanity.